14 วิปปยุตเตนะสังคหิตาสังคหิตปทนิเทศ 452 ธรรมเหล่าใดประกอบเข้ากันไม่ได้กับรูปขันธ์ ธรรมเหล่านั้นสงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร ธรรมเหล่านั้นสงเคราะห์เข้ากันได้ กับขันธ์สี่ อายตนะสอง ธาตุแปด สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะ10 ธาตุ10 453 ธรรมเหล่าใดประกอบเข้ากันไม่ได้กับเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ มนายตนะ มนินทรีย์ ธรรมเหล่านั้นยกเว้นอสังขตะในวงเล็บนิพพาน โดยความเป็นขันธ์แล้ว สงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะ11 ธาตุ11 สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับอายตนะธาตุเท่าไร สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์สี่ อายตนะหนึ่ง ธาตุเจ็ด 454 ธรรมเหล่าใด ประกอบเข้ากันไม่ได้กับจักขวายตนะละถึงโผฏฐัพพายตนะ จักขุธาตุ ละถึง โผฏฐัพพธาตุ ธรรมเหล่านั้นสงเคราะห์เข้ากันได้ กับขันธ์สี่ อายตนะสอง ธาตุแปด สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้ กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะ10 ธาตุ10 455 ธรรมเหล่าใดประกอบเข้ากันไม่ได้ กับจักขุวิญญาณธาตุ โสตวิญญาณธาตุ ฆานวิญญาณธาตุ ชิวหาวิญญาณธาตุ กายวิญญาณธาตุ มโนธาตุ มโนวิญญาณธาตุ ธรรมเหล่านั้น ยกเว้นอสังขตะโดยความเป็นขันธ์แล้ว สงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์ห้า อายตนะ12 ธาตุ17 สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร ไม่มีขันธ์อายตนะอะไรอะไรที่สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้ สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับธาตุหนึ่ง